ครับ ต่อไปนะครับ ก็มาต่อกันด้วย พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ประกาศในราชกิจจานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ บังใช้บังคับวันถัดจากวันประกาศนะครับ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ อันนี้จะแปลกกว่าตัวอื่นที่เราติวมาอีกเช่นกันนะครับ ก็คือรัฐมนตรีคลังนะครับ เนื่องจากเกี่ยวกับการพัสดุนะครับ มีทั้งหมดนะครับ สิบหมวดนะครับนะครับนะครับ ก็หมวดที่หนึ่งนะครับ ข้อความทั่วไปนะครับ หมวดที่สอง การซื้อหรือจ้าง หมวดสาม งานจ้างที่ปรึกษา หมวดสี่ การจ้างออกแบบหรือควบคุมงาน หมวดห้าครับ การทำสัญญาและหลักประกัน หมวดหก การบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุ หมวดเจ็ดครับ การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการ หมวดแปด การทิ้งงาน หมวดเก้า การบริหารพัสดุ และหมวดที่สิบ กับการร้องเรียน สำหรับวิศวกรนายช่างเรานะครับ ก็ที่สำคัญก็นี่นะครับ การบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุนะครับ มาดูคำนิยามสำคัญสำคัญครับ การจัดซื้อจัดจ้างครับ หมายความว่าการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุ โดยการซื้อจ้างเช่าแลกเปลี่ยน พัสดุก็หมายความว่าสินค้าบริการ งานก่อสร้างครับ งานจ้างที่ปรึกษา งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงาน มาดูผังนะครับ หลักการของการจัดซื้อจัดจ้างครับ หนึ่งครับ คุ้มค่า ต้องคุ้มค่า สองครับ มีความโปร่งใสนะครับ สามครับ มีประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิผลนะครับ สี่ ตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ พัสดุครับ ซื้อจ้างเช่าแลกเปลี่ยนนะครับ วิธีการ ก็ความหมายก็มีสินค้าครับ สินค้าก็มีอะไรบ้างครับ วัสดุครุภัณฑ์ ที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับ และทรัพย์สินอื่นๆนะครับ บริการก็คือ งานจ้างบริการจ้างเหมาบริการจ้างทำของครับ การรับขน งานก่อสร้างก็คืออาคารสาธารณูปโภคครับ สิ่งปลูกสร้างอื่นๆนะครับ การจ้างที่ปรึกษาก็มีจ้าง ทั้งบุคคลและนิติบุคคลนะครับ เป็นผู้ให้คำปรึกษาแนะนำในด้านวิศวกรรมหรือด้านอื่นๆนั่นเองครับ งานจ้างออกแบบควบคุมงานนะครับ ก็ จ้างบุคคลหรือนิติบุคคลเพื่อให้ออกแบบ หรือควบคุมงานให้ก็ได้นะครับ พรบนี้นะครับ มิใช้บังคับนะครับ แก่นะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ ที่เกี่ยวกับ การพาณิชย์นะครับ การจัดซื้อยุทโธปกรณ์และบริการนะครับ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาตินะครับ ข้อนี้นะครับเป็นประเด็นอยู่ครับ รัฐบาลจะซื้อเรือดำน้ำนะครับ เขาบอกว่า ผิดระเบียบ การจัดซื้อจัดจ้างครับ ถ้าเรามาดูข้อนี้ก็ เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติหรือเปล่านะครับ คือเป็นประเด็นนะครับ เพราะมันไม่ใช่บังคับนะครับ ทีนี้ก็การวิจัยนะครับ พัฒนาของสถาบันอุดมศึกษาครับ เงินกู้ จากต่างประเทศนะครับ แล้วก็ เงินบริจาคนะครับ ของสถาบันอุดมศึกษาหรือสถานพยาบาลนะครับของรัฐ มาดูราคากลางนะครับ ก็คือราคา นะครับ เพื่อใช้เป็นฐานนะครับ ฐาน สำหรับเปรียบเทียบครับ กับ ผู้รับจ้างที่ยื่นข้อเสนอมานั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีลำดับ ราคาดังนี้นะครับ หนึ่งครับ คำนวณ ตามหลักเกณฑ์นะครับ ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนดนะครับ จะมีหลักเกณฑ์ราคากลางให้เราใช้นะครับ สอง ถ้ารายการไหนไม่มีอยู่ในหลักเกณฑ์ก็มาใช้จาก ฐานข้อมูลพัสดุครับ ของกรมบัญชีกลางครับ ก็จะจัดทำให้นะครับในแต่ละปี ครับสามนะครับ ก็คือราคามาตรฐานครับ จากสำนักงบประมาณครับ ถ้าไม่มีก็มาสี่ครับสืบราคาเอานะครับ จากท้องตลาด คำว่าสืบราคาก็ถามนั่นเองครับตามร้านค้าก็ได้ โทรถามก็ได้จาก อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับถ้าไม่มีสีลำดับแรกก็คือ ราคาที่เคยซื้อหรือจ้าง ครั้งหลังสุด ภายในสองปีงบประมาณนะครับผม มาดูคณะกรรมการตามพรบนี้นะครับโอ้เยอะเหมือนกัน คณะกรรมการชุดแรกครับคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ สองครับคณะการวินิจฉัยปัญหา การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ สามคณะกรรมการราคากลางนะครับและการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ สี่ครับคณะกรรมการ ความร่วมมือ ป้องกันการทุจริตนะครับคปท ครับและก็สุดท้ายครับ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมาดูการซื้อการจ้างนะครับ มีกันทั้งหมด สามวิธีนะครับ การจัดซื้อจ้างพัสดุครับหนึ่งนะครับ วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะครับ สองครับวิธี คัดเลือกนะครับ แล้วก็สามครับ วิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ อันนี้ลำดับขั้นตอนนะครับ ก็คือประกาศเชิญชวนแล้ว ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอครับ ก็ใช้วิธีการคัดเลือกนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีเฉพาะ เจาะจงนะครับ ก็คือเชิญชวนแล้ว คัดเลือกแล้วไม่มีนะครับ ก็ ใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงแต่ทั้งนี้นะครับขึ้นกับ วงเงินด้วยนะครับ ในการใช้แต่ละวิธี จ้างนี้เลยครับจ้างที่ปรึกษารับจ้างออกแบบ ผมจะเน้น ตรงเกี่ยวกับ นายช่างกับวิศวกรแล้วกันนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราไปอ่านเพิ่มเติมเสริมความรู้กันได้นะครับ อ่าเนี่ยครับตะกี้นะครับ สามวิธีที่บอกนะครับทำเป็นรูป ทีนี้มาดูวิธีที่จะ ใช้นะครับ เขาบอกว่าทั้งสามวิธีนะมันก็จะมีวิธีแยกย่อย ขั้นตอนการปฏิบัติออกมาก็คือวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ e-market นะครับ วิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding แล้วก็วิธีสอบราคาอะไรไง มีอยู่สามวิธีอีกย่อยลงไปอีกนะครับ ทั้งสาม ขั้นตอนนะครับ ก็ดูวงเงินอีกเช่นกัน นะครับ อ่านี่ครับ มาดู e-market ก่อนนะครับ หรือตลาดอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือเป็นพัสดุที่ไม่ซับซ้อนนะครับ มีมาตรฐาน พูดง่ายๆว่านะครับ ก็คือ ขึ้นทะเบียนนะครับ ไว้ใน e-catalog นะครับ ส่วนวิธีการนะครับ ใน e-catalog ก็คือหนึ่งนะครับ โดยวิธีเสนอครับ ใบเสนอราคานะครับ ก็คือ พัสดุที่มีราคาเกิน ห้าแสน บาทนะครับ แต่ไม่เกิน ห้าล้านบาทนั่นเอง ทีนี้ การเสนอราคาโดยใช้การประมูลอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือ ราคาเกิน ห้าล้านบาท นะครับ จำได้ไหมครับ ประมูลอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ขั้นตอนนะครับ โดดไปก่อน วิธีประกาศประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครับ e-bidding ตัวนี้ครับ ถ้าใครคุ้นหูครับ เมื่อก่อนบิด ใส่ซองยื่นนะครับ ประกวดราคากัน แต่เดี๋ยวนี้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็เลยเป็นที่มาคำว่า e-bidding นะครับนั่นเอง พวกหลักประกัน หน้าที่ของเจ้าหน้าที่พัสดุเขานะครับ มาดูการกำหนดอัตราค่าปรับกันนิดหน่อย เสริมความรู้นะครับ เขาบอกว่าการซื้อหรือการจ้างนะครับ ไม่ต้องการผลสำเร็จพร้อมกันให้กำหนด ค่าปรับ นะครับ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วนการจ้างที่ต้องการผลสำเร็จของงานทั้งหมดนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ก็ให้กำหนดค่าปรับครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ของงานจ้างนั้นแต่ต้องไม่ต่ำกว่านะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ คำว่า งาน จ้างซึ่งมีผลสำเร็จของงานพร้อมกันนะ โดยปกติเราจะใช้กับพวกงานจ้างก่อสร้างนะครับ ครับก่อสร้าง ส่วนจะกำหนดที่เท่าไหร่ ก็จะมีอยู่อีกนะครับ ถ้าเป็นจ้างก่อสร้าง อาคารนะครับ มากโดยนี้ก่อสร้างอาคาร เกี่ยวกับงานอาคาร ส่วนงานที่มีผลกระทบการจราจรก็คืองานทางครับ ก่อสร้างทาง สะพานนะครับ ครับก็ใช้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ มาดูการบริหารสัญญานะครับ และการตรวจรับ นี่ครับสำคัญนะครับ กับทางวิศวกรนะครับ แล้วก็ นายช่างนะครับตัวนี้ ครับโดนแน่ๆถ้าเราโดนแต่งตั้งเป็นผู้ควบคุมงานนะครับ ตาม ระเบียบตัวนี้นะครับ คณะกรรมการตรวจรับก็จะมีงานซื้อหรืองานจ้างนะครับ ไม่มีงานจ้างก่อสร้างครับ งานจ้างที่ปรึกษา จ้างออกแบบ ควบคุมงานนะครับ ระเบียบจ้างก่อสร้างครับ ตัวนี้ครับสำคัญคณะการ ตรวจรับพัสดุจ้างก่อสร้าง ในส่วนของ ผู้ควบคุมงานนะครับ ก็ข้อ หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ สำคัญนะครับกับพวกเรา หน้าที่ของผู้ควบคุมงานนั่นเองครับ มีหลักเกณฑ์การตรวจรับนะครับ คณะกรรมการตรวจรับ ถ้าวงเงินนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ แต่งตั้งบุคคล ได้นะครับ บุคคลคนเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจรับ นี่ขั้นตอนนะครับ ทีนี้ครับ มาดูการงด หรือลดค่าปรับหรือการขยายเวลา ในสัญญาจ้างนะครับ หนึ่งนะครับ จะกระทำได้ครับ สามเคส ครับ หนึ่งครับ เหตุเกิดจาก ความผิดที่เกิดจากความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐนะครับ เช่น รูปแบบรายการกับหน้างานจริง ไม่สอดคล้องกันนะครับ สองนะครับ เหตุสุดวิสัย หน้างานก่อสร้างครับ ไม่สอดคล้องกับแบบ เหตุสุดวิสัยนะครับ ก็ เช่นนะครับ น้ำท่วม เหตุผลส่วนใหญ่เลยครับ เกิดการวินาศกรรมนะครับ ก่อการร้ายรัฐประหารครับ เหตุ สุดวิสัย แล้วก็สามนะครับ เหตุที่ เกิดจากพฤติการหนึ่งในที่ ผู้รับจ้างครับ ไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายนะครับ เช่นกรณีมีการฟ้องร้องกันอะไรนี้ครับ อันนี้ครับเราสามารถ งดหรือลดค่าปรับหรือขยายเวลาสัญญาให้ผู้รับจ้างได้นะครับ ครับหลักๆที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรก็ช่างก็มีอยู่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ